สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่ เจ็ด กันยายนนะครับ แปดนาฬิกาสามนาทีนะครับอัปเดตภาพรวมของ XAU นะครับ Bitcoin ดอลลาร์ Index แล้วก็ อีเทอเรียม นะครับอันดับแรกเราดูดอลลาร์ Index ก่อนนะครับดอลลาร์ Index ใน Time Frame Daily เลยนะครับเช้านี้ก็ย่อลงมานะครับอธิบายภาพย้อนหลังกันนิดนึงนะครับ ย้อนหลังก็คือตรงนี้จุดต่ำสุดนะครับตรงนี้ High สังเกตว่าหลายวันทำการที่แล้วนะในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาปรับลงมานะครับเพิ่งจะ rebound ไปเมื่อวานเองนะครับ rebound ไปนิดเดียวแล้วก็ย่อลงมานะครับตลาดอเมริกาเมื่อเมื่อคืนนะครับปิดประมาณเที่ยงคืนนะครับมันเป็นวันสำคัญนะครับก็ปิดเร็วนะครับแต่ตอนนี้ก็เปิดปกติแล้วทีนี้ลักษณะการเคลื่อนที่ของดอลลาร์ Index มันมีผลกับตัว XAU นะ อย่างเมื่อวานถ้าเราดูในภาพย่อยๆนะครับให้ดูสักสี่ชั่วโมงนะ อันนี้คือจุดสูงสุดก่อนหน้านะครับปรับลงมาเด้งปรับลงมานะครับภาพของเมื่อวานคือชุดตรงนี้ นะครับเขาเด้งไป ถ้าตอนเมื่อวานเนี่ยตอนที่ดอลลาร์เขาวิ่งวิ่งเด้งขึ้นไปเนี่ยนะครับทองคำย่อทีนี้ ตอนที่ดอลลาร์ปรับย่อแบบนี้ทองคำจะเด้งนะนะครับความสัมพันธ์ให้ดูตรงนี้ไว้นะครับ ความน่าจะเป็นตัวดอลลาร์จะลงถึงไหนนะครับก็ นะครับเราก็จะวัดคร่าวๆนะ จะเทียบจากอันนี้หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เอามาวางตรงนี้ นะครับวางตรงนี้นะครับด้านบนอาจจะตี trend line ไว้ชุดหนึ่งครับ เราจะดูว่าเขาจะพยายามเปลี่ยนแนวโน้มยังครับชุดแรกตี high ถึง high นะนะครับชุดต่อมาเราก็ตี high high ถัดมานะครับสังเกตว่ามันติดนะเมื่อวานนะครับ มันติดแล้วก็ถ้าเราใช้ Fibo ชุดเล็กวัด นะครับ Fibo ชุดเล็กวัดตรงนี้ไว้นะครับ high ก่อนหน้า low ก่อนหน้ามันก็จะติดแนวสำคัญเหมือนกันนะ สามสิบแปดจุดสอง นะแล้วก็ทิ้งลงมา ก็มีโอกาสจะลงมาต่อได้นะครับดอลลาร์ Index มีโอกาสจะลงมาถึง เก้าสิบเอ็ดจุดแปดเก้าสี่ นะครับ เก้าสิบเอ็ดจุดหก เจ็ดห้า ได้นะครับ ก็จะหลุดลงเร็วเมื่อมันหลุด low ตรงนี้มานะครับทิศทางลงนะนะครับถ้าเราพูดประมาณนี้ก็คือว่าดอลลาร์ ปรับลงแบบนี้นะครับ XAU น่าจะเด้งขึ้นก่อนเช้านี้นะครับทีนี้เราดู XAU กันนะครับ XAU ถ้าเราดูใน Time Frame Daily นะครับจะเห็นว่า จุดต่ำสุดในรอบปีอยู่ประมาณนี้นะครับหนึ่งหก เจ็ดเจ็ด นะครับหลังจากนั้นก็มีการยก high ยก low ขึ้นมานะครับ ปลายเดือนพฤษภาทำ high ไว้ตรงหนึ่งเก้าหนึ่งหกนะครับเดือนมิถุนาทำ low ไว้หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้า เดือนสิงหานะครับกลางกลางเดือนนะครับทำ high ไว้ตรงหนึ่งแปดสามสี่สังเกตว่า ไม่ได้ทำ high ใหม่นะครับมันเป็นการ rebound พอ rebound เสร็จมันทิ้งลงมาก็ลึกเหมือนกันนะครับหนึ่งหกแปดหกนะครับหนึ่งหกแปดหกเนี่ย ถ้าเรามองย้อนกลับมา low คือหนึ่งหกเจ็ดแปด ก็มีการปรับขึ้นมานะครับยก low ขึ้นมา ประมาณแปดเหรียญนะครับหมายความว่ามันเป็น sideway up นะครับ sideway up เนี่ย แสดงว่าชุดเนี้ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นแบบนี้แล้วก็ค่อยย่อมาแล้วก็ขึ้นแบบนี้นะครับผมตีตัว trend line เป็น channel ไว้แบบนี้นะฮะ ก็มีโอกาสจะขึ้นมาตรงนี้ในระยะ ถัดๆไปนะฮะแต่เบื้องต้นเนี่ยเราเทรดตรงนี้ใช่ไหมเราก็ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เอา Fibo วัดเช็คนิดหนึ่งครับ high บนนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหกนะครับ low หนึ่ง หกแปดหก นะครับ ชุดที่เทรดกันอยู่ตรงนี้มันอยู่กรอบระหว่าง หนึ่งแปดสามศูนย์ ถึง หนึ่งแปดศูนย์แปด นะครับ ถ้าเขายืนเหนือ หนึ่งแปดสามศูนย์ ได้ เราก็ไปเทรดกันอยู่ในกรอบ หนึ่งแปดสามศูนย์ ไป หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ บวกๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูภาพย่อยๆตรงนี้กันนะครับ อธิบายใน time frame ที่เล็กลงนะครับ น่าจะตอบเราได้ว่าเช้านี้เขาไปไหนนะครับ หนึ่งชั่วโมงนะครับ บอกเราว่า เช้านี้มันเข้า rebound นะอ่ะทีนี้อธิบายภาพย้อนหลังของเมื่อวานนิดนึงนะครับ ภาพของเมื่อวานก็คือตรงนี้จุดต่ำสุดก่อนหน้านะครับ low ศูนย์นะครับ ตรงนี้เป็น high หนึ่ง นะครับ ตรงนี้เป็น low สองนะครับ ตรงนี้เป็น high สามนะครับ นะครับ ตรงนี้เป็น ปรับลงมานะเป็น low สี่นะครับ ถ้าไม่ทำ low ต่ำกว่านี้แล้วมันจะขึ้นห้าตรงนี้ นะครับ แต่การจะขึ้นห้ามันต้องมีแนวต้านมันอยู่นะ นะครับ เดี๋ยวผมวัดอะไรดูทีละชุดนะครับ ชุดที่ขึ้นไปเมื่อวานนะครับ แล้วก็ย่อลงมานะครับ อันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันจันทร์เด้งนิดนึงนะครับ แล้วก็ลงมา เนี่ยเราวัดแบบนี้ไว้นะครับ เช้านี้นะครับ ในสำคัญก็อยู่ตามนี้เลยครับ หนึ่งแปด สองเก้านะครับ หนึ่งแปดสามหนึ่ง หนึ่งแปดสามสี่นะครับ ถ้าไม่ผ่านสองแนวนี้คาดว่าจะย่อลงมาก่อนนะ นะครับ ถ้าย่อลงมาน่าจะรับ buy ได้อยู่นะครับ แต่ถ้ามันพุ่งขึ้นไปเลยนะครับ ผ่าน หนึ่งแปดสามสี่ ไป เขาจะไปทางไหนครับ สามห้าสี่ศูนย์ สี่ห้า บวกนะ นะครับ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นจริงเราวัดใหม่อีกทีได้นะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราตี trend line แบบนี้ไว้นะครับ เขาเปลี่ยนแนวโน้มแล้วนะ นะครับ เขาจะเปลี่ยนแนวโน้มนะครับ สังเกตว่าพอ break trend line เนี่ยเขาจะเปลี่ยนแนวโน้มขึ้นไปทางนี้นะครับ เช้านี้นะครับ เราก็ดูว่าเขาจะผ่านสองแนวหรือเปล่านะครับ ไม่ผ่านก็จะย่อนะครับ แต่ถ้าผ่านก็ขึ้นถือไปต่อนะสำหรับคนที่ buy ไปเมื่อคืนนะฮะ ก็ลองถือลุ้นดูนะ นะครับสำหรับคนที่ sell มา ผมคาดว่ามันจะเด้งไปไกลพอสมควรนะ เพราะว่าดอลลาร์มันจะ มันอ่อนค่านะครับ ทีนี้สมมุติว่าในกรณีที่ เขาขึ้นไปเลยนะ เราเราจะวัดเป้าขึ้นกันเลยนะครับ เป้าขึ้นมัน คร่าวๆมันโดยสัดส่วนก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เอาไปวางแบบนี้ นะครับ แต่เงื่อนไขว่าเขาจะไม่ทำ low ต่ำกว่านี้แล้วนะครับ ถ้าทำต่ำกว่า หนึ่ง แปดสองสองหนึ่ง เนี่ย หมายความว่าเราต้องใช้ low สุดท้ายนะครับ ตอนนี้ภาพก็มองแบบประมาณนี้อยู่นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เป็นสี่นะ ห้า มันจะไปทางนี้นะ นะครับ ก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับ ถ้ามันขึ้นจริงๆก็มาทางนี้นะครับ หนึ่งแปดสามศูนย์ สามสาม สามห้า สี่ศูนย์ สี่ห้า นะ นะครับ แต่ว่าการจะขึ้นไปห้าเนี่ยมันต้อง confirm ด้วยการผ่าน high เดิมนะ หนึ่งแปดสามสี่ นะครับ ภาคเช้าเนี่ยมีสองไอเดียนะ มี rebound แล้วไม่ผ่าน high ก็จะย่อลงมานะครับ ย่อลงมารอบหน้าก็ buy ได้นะครับ ถ้าย่อไม่ลึกนะนะครับ เพราะว่า ดูแลรูปการชุดนี้เป็นชุดพักเฉยๆนะครับ ขึ้นแล้วก็พักก็จะขึ้นต่อนะนะครับสำหรับตัว XAU ประมาณนี้นะครับ ถัดมาเป็นตัว Bitcoin นะครับ Bitcoin ถ้าเราดูในภาพใหญ่นะครับ ภาพก็ประมาณนี้นะครับ เขาลงมาก่อนนะฮะ พักลงมาแล้วก็ rebound นะ ตอนนี้เราเทรดอยู่ตรงนี้ นะครับ ใช้ Fibo วัดนิดหนึ่งนะครับ High Low นะครับ ตอนนี้ก็ยืนเหนือแนว Fibo สำคัญนะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ ก็เทรดอยู่จากนี่ไปนี่นะ กรอบการเทรดอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ไป ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะฮะ หรือว่า ห้าหมื่นแปดพัน นะครับ นะครับ เพื่อให้มันเป็นปัจจุบันที่สุด เราน่าจะดูใน time frame สัก หนึ่งชั่วโมง หรือว่า สี่ ชั่วโมงนะครับ อธิบายตั้งแต่ low ก่อนหน้าตรงนี้แล้วกันนะครับ ด้านล่างเราตี trend line ไว้นะครับ นะครับ แล้วก็เราเปลี่ยนไปดูสัก หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงภาพก็จะบอกว่า มันมีการปรับขึ้นมาแล้วกันแบบนี้นะครับ ขึ้นมาหนึ่งชุด แล้วก็ย่อขึ้นมาหนึ่งชุด ย่อขึ้นมาหนึ่งชุด ชุด ชุดที่น่าจะเกี่ยวข้องที่สุดก็คือ อ่า low นี้ low นี้ แล้วก็ high นี้ ขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นใช่ไหม นะครับ อ่า ลองดู ภาพที่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็คือ high นี้ แล้วก็ low นี้ นะครับ ถ้าผมวัดเทียบขึ้นไป เอาไปวาง low นี้นะครับ ขึ้นไปแล้วประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าดูตามสัดส่วนการเคลื่อนที่เนี่ย ถ้ามันยืนเหนือแนว ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ได้ก็จะขึ้นไปอีกสองกรอบนะ หนึ่ง ห้า ห้าหมื่นสามพันสองร้อย นะครับ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับ แต่ถ้าชุดนี้มันย่อลึก ถ้าชุดนี้มันย่อลึก แล้วก็ปรับลงหลุดโลนี่มาเลยนะ แสดงว่าเขาจะพักลงมาทาง trend line นะครับ เราก็จะต้องจำเป็นต้องวัด วัดย่อลงมาทางนี้นะ เนี่ยเราจะวัดย่อแบบนี้นะครับ เราก็จะดูเกณฑ์ว่าในกรณีว่าไม่ไปจริงๆอ่ะนะครับ เขาจะย่อลึกถึงไหนนะ เกณฑ์การย่อ ถ้าย่อไม่หลุดแนวสามแปดจุดสองแบบนี้นะครับ แล้วก็เด้งไปอีกทีเนี่ย นะครับ ไม่ผ่านไฮมันก็จะลงมาอยู่ นะครับ แต่ถ้าลักษณะการย่อ ลงมาแบบนี้ แล้วไม่หลุดแนวประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือว่า ห้าหมื่น กับเจ็ดร้อยเหรียญเนี่ย มันจะเป็นการย่อมันก็จะขึ้นต่ออีกชุดได้นะครับ แต่ถ้าดูรูปการเนี่ย ถ้าลงมาลึกขนาดนี้ มันมีโอกาสจะย่อลึกมาทางนี้นะนะครับ สำหรับคนที่มีฐานะของ บี ที ซี นะครับ บริเวณที่ไม่ ติดอยู่บริเวณสูงๆแบบนี้นะครับ หรือว่าบายสูงๆไว้นะครับ เราก็ดูเกณฑ์นี้ก่อนแล้วกันนะ ถ้าไม่ นิวไฮ ผ่าน ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย มันอาจจะพักนะ แต่ถ้ามันผ่านไปก็ดูลุ้น ห้าหมื่นสามพันสองร้อย ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ สำหรับคนที่บายล่างๆ โซนนี้ โซนนี้ไม่น่ากังวลอะไรนะครับ ถือไปได้นะ นะครับ แต่คนที่ เทรดอยู่ตรงนี้ก็พิจารณา ตามแนวสำคัญพวกนี้แล้วกันนะครับ ถัดมาเป็น ETH นะครับ ETH ก็คล้ายๆกันนะ แต่เช้านี้ ETH พักลึกนะครับ ETH จุดสูงสุดอยู่นี่นะครับ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า หลังจากนั้นก็ปรับลงมานะครับ พอปรับลงมาเสร็จนะครับ สังเกตว่าชุดนี้มันลงมาเด้งนะครับ แล้วก็แรงขายมันสั้นนะครับ อธิบายเชิงจิตวิทยาแบบนี้นะครับ ชุดนี้เขาขายลงมา sell นะครับ ชุดนี้เด้งนะครับ buy สั้น ชุดนี้ขายสั้นนะครับ อาการเหมือนเขาเปลี่ยนใจนะครับ พอเปลี่ยนใจมันมีการยก high ยก low แบบนี้ขึ้นมา สังเกตว่าชุดนี้มันขึ้นมาขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นใช่ไหมมันมันมองเป็นเทรนด์นะครับ มันขึ้นเป็นเทรนด์ทีนี้ตอนนี้เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูภาพตรงนี้กันว่า มันมีอาการพักอยู่มันจะพักถึงไหนนะครับ เพื่อให้เป็นปัจจุบันที่สุด เราน่าจะดูภาพที่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็คือตรงนี้ ตั้งแต่ตรงนี้ไปนะ มองขึ้นไปนะครับ เปลี่ยนไปดูสักหนึ่งชั่วโมง เราก็เห็นว่าเขาเคลื่อนที่ประมาณไหนครับ ประมาณนี้นะนะครับ เราก็มองว่าอันนี้เป็นหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็พัก แล้วก็ขึ้นชุดหนึ่ง แล้วก็พักนะครับ แสดงว่าน่าจะสนใจตั้งแต่ตัวนี้ไปนะนะครับ เบื้องต้น เบื้องต้นลองวัดอะไรดูนิดนึงนะ ว่าเข้าไปถึงเกณฑ์นี่จะพักหรือยังนะครับ ชุดนี้ อันนี้คือวัดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เอาไปวางตรงนี้ ชุดที่ขึ้นไปแล้วมัน สองร้อย สองร้อยยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ย่อลงมา ถ้าย่อลงมาเราวัดแบบนี้คร่าวๆ ตอนนี้มองว่าเขาพักอยู่นะครับ กรอบไซด์เวย์ก็ประมาณนี้นะครับ สาม สามพันหกร้อยห้าสิบ ขึ้นไปถึง สี่พันยี่สิบห้า นะครับ อันนี้มองภาพที่กว้างกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเราเทรดระยะสั้นเนี่ย เรา เรามองจากชุดที่เขากำลังเคลื่อนที่น่าจะดีกว่านะครับ คือตรงนี้ผมจะปรับสเกลกราฟไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยววัดอะไรดูนิดนึงนะ อันนี้ สิบห้า นาที สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาทีน่าจะ น่าจะแท่งราคามาก มาก มากพอนะครับ สังเกตว่าถ้าเราดูนะ อันนี้คือ high high นะครับ อันนี้เราตีความชันมาก่อนนะ นะครับ ตอนนี้เขาไม่ทำ high ใหม่นะครับ พอไม่ทำ high ใหม่เนี่ย มันกลายเป็นว่าชุดที่เป็นการ rebound นะครับ มันเป็นการ rebound ทีนี้ลักษณะการ rebound เนี่ยนะครับ เราก็จะบอกว่ามันก็มีโอกาสย่อลงมา ทีนี้เช้านี้นะครับ เห็นว่าเขาลงมาตรงนี้ แล้วก็เด้งขึ้นไปหน่อยนึง อันดับแรกวัดก่อนว่าเขาลงมาเท่าไหร่แล้วนะฮะ ถ้าเราวัดแบบนี้ไว้ อันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปวาง high นี้ก่อน ถ้า high นี้ก็ลงมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราวาง high สุดท้ายเนี่ย มันลงมาประมาณ สามสิบแปดจุดสอง นะ นะครับ ชุดที่ rebound เนี่ย ถ้ามัน rebound แล้วไม่ผ่าน high เดิมเนี่ย มันจะลงมาอีกนะครับ หมายความว่าถ้าเรา อาจจะเทรดในฝั่ง sell นะครับ เราก็ให้เข้าเด้งไปก่อนนะ นะครับ ถ้าเข้าเด้งไม่ผ่าน สามพันเก้าร้อยสี่สิบ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวเราค่อย sell ข้างบนน่าจะได้เปรียบกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยว new high สั้นๆ ถ้าเข้า new high ไปเราก็ stop loss นิดเดียวนะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าดูตามสัดส่วนแล้วมีโอกาสเหมือนกันนะครับ ว่าจะลงมาได้อีกนะ นะครับ แต่มันอาจมีเด้งขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ถ้าเด้งขึ้นไป ถ้าเราคิดว่ามันจะยังลงได้อยู่เราก็ sell ลงมานะครับ ให้มันเด้งขึ้นไปก่อนนะ สามพันเก้าร้อยสี่สิบ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ ค่อยค่อย sell ลงมานะครับสำหรับคนที่ sell มาจากสูงๆแล้วก็ลองถือลุ้นมันก่อนนะ มันมีโอกาสจะลงทางนี้ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ สามพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีฐานะนะครับ แล้วก็ยังมองว่าเขาจะขึ้นได้ต่อนะครับ ลักษณะเพราะว่าชุดนี้ก่อนหน้ามันขึ้นมานะครับ ชุดนี้พักเด้งแล้วก็จะพักลงมา ถ้าเรามองว่าเขาจะขึ้นเราตั้งรับข้างล่างนะครับ สามพันแปดร้อย หรือว่า สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย อย่างเงี้ยจะได้เปรียบต้นทุน แต่ความหมายก็คือไม่แน่ใจว่ามันจะลงมาถึงหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าลงมานะ น่าจะสะสม buy นะครับ เพราะว่าลักษณะก็มองว่าชุดนี้ขึ้นมา ชุดนี้ย่อ ชุดนี้เด้งใช่ไหมครับ ชุดนี้ย่ออีกชุดหนึ่งแล้วก็ค่อย buy ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆขึ้นไปทดสอบ high เดิมฝั่งนี้แหละนะครับ ถ้าขึ้นไปอย่างน้อยๆเราก็เทรดเด้งไปก่อนนะนะครับ ในเราเทรดในภาวะที่มันเป็น sideway down ลงมาแบบนี้นะ รับต่ำๆไว้ ถ้าเรามองขึ้นรับต่ำๆไว้ เพราะว่าอย่างน้อยๆ ถึงว่ามันไม่ได้ new high ผ่าน high เดิมไปก็จริง แต่ว่ามันยังพอทำให้พอร์ตเราบวกได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ETH นะครับบอกว่ามีโอกาสจะย่อลงมาก่อนนะครับ ส่วน BTC นะครับ BTC ก็ต้องดูตรงนี้อีกทีนะว่าจะผ่าน high เดิมไหมนะครับ มันยังไม่ชัด ในส่วนของ XAU ก็เช้านี้ก็เกณฑ์เดิมก่อนแล้วกันนะครับ มองว่าเขา rebound นะนะครับ ถ้ายังไม่ new high ก็จะย่อลงมานะครับ ถ้าย่อลงมารอบหน้า ก็ยังเป็นโอกาสรับ buy นะครับ รับ buy นะนะครับ เพราะว่าเราคาดหวังว่าชุดนี้มันขึ้นมาย่อขึ้นมาย่อแล้วก็จะขึ้นอีกชุดหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ